วิธีจัดการกับความเครียดที่คุณควรรู้ หากคุณยังไม่รู้ เรามีคำตอบให้ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย หนึ่ง สังเกตตนเอง ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เรามีความเครียด เรามักจะปล่อยให้ตัวเองเครียดอยู่อย่างนั้น จนไม่ได้แก้ไขและกลายเป็นโรคซึมเศร้า ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เรามีความเครียด เรามักจะปล่อยให้ตัวเองเครียดอยู่อย่างนั้น จนไม่ได้แก้ไขและกลายเป็นโรคเครียดเรื้อรัง ในที่สุด หนึ่ง สังเกตตนเอง ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เรามีความเครียด เรามักจะปล่อยให้ตัวเองเครียดอยู่อย่างนั้น จนไม่ได้แก้ไขและกลายเป็นโรคเครียดเรื้อรัง ดังนั้นแล้วในการพิชิตความเครียดตามแบบฉบับของนักจิตวิทยา จึงแนะนำว่าเราควรสังเกตอาการตัวเองอยู่เสมอว่ากำลังหัวร้อน กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่หรือไม่ หัวใจเต้นเร็ว อารมณ์เหวี่ยงวีนผิดปกติ รับประทานข้าวได้น้อยลง ขับถ่ายยาก นอนไม่หลับ อยู่หรือไม่ เพราะอาการที่ร่างกายแสดงออกมาเหล่านี้ เป็นสัญญาณบอกว่าเรากำลังมีความเครียด เมื่อเราสังเกตได้เร็ว เราก็สามารถผ่อนคลายความเครียดนั้นได้เร็วขึ้นเช่นกัน สอง ผ่อนคลายจิตใจ การผ่อนคลายจิตใจตามแบบฉบับของนักจิตวิทยา เพื่อลดความเครียด สามารถทำได้หลายรูปแบบ โดยวิธียอดนิยมก็คือ ควบคุมลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน เช่นเดียวกับจิตใจของเรา ถ้าเราหายใจช้าลง แต่ลึกขึ้น ร่างกายเราก็จะได้รับออกซิเจนแบบมีคุณภาพ ทำให้ใจเย็นลง สมองปลอดโปร่ง มีสติในการคิดแก้ปัญหาได้ดีขึ้น และความเครียดจะสามารถลดลงได้ตามลำดับ สาม อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลาย เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลย ว่าตามร้านกาแฟหรือร้านคาเฟ่ต่างๆ มักจะมีบรรยากาศที่น่าหนีจากงานไปนั่ง มีทั้งเพลงเพราะๆ เครื่องดื่มละมุนลิ้น อาหารรสเลิศ และการจัดตกแต่งร้านด้วยสีออกแนวอบอุ่น หรือพาสเทล ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แต่ว่าในแต่ละวันนั้น ในเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน เราก็ต้องนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศ ซึ่งเราไม่สามารถหนีไปนั่งร้านคาเฟ่หรือร้านกาแฟได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว เราก็ต้องลองจัดโต๊ะ หรือมุมส่วนตัวเล็กๆน้อยๆของเรา ให้เป็นโซนผ่อนคลายสำหรับเราดู ลองนำต้นไม้เล็กๆ มาวางตกแต่งบนโต๊ะดู เปิดเพลงบรรเลงเบาๆขณะทำงาน แต่งโต๊ะด้วยโทนสีเขียวพาสเทล เพื่อสร้างความเย็นตาเย็นใจและผ่อนคลาย จากความเครียดที่มากับงาน สี่ ทำกิจกรรมที่ชอบ ช่วงเวลาหลังเลิกงานก่อนกลับบ้านอย่างอ่อนเพลียนั้น เราลองพาตัวเองไปทำกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นกันดูไหม เช่น ไปช้อปปิ้ง ดูหนัง ฟังเพลง นั่งชิลๆในร้านคาเฟ่ ออกกำลังกาย ทานอาหารในร้านบรรยากาศดีๆ หรือก่อนนอนลองเล่นเกมคลายเครียด อ่านหนังสือเพื่อผ่อนคลาย การหาเวลาให้ตัวเองได้ทำกิจกรรมที่ชอบเหล่านี้ นักจิตวิทยายืนยันว่ามันสามารถช่วยลดความเครียดได้เป็นอย่างดี ห้า หาสาเหตุเพื่อแก้ไข ดังคำพระท่านว่าทุกข์ดับได้จากเหตุ นั่นก็คือ การจะหาทางออกจากความทุกข์ได้ เราจะต้องหาให้เจอก่อนว่าประตูทางเข้าที่ทำให้เรามาอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์คืออะไร หากความทุกข์หรือความเครียดของเรามาจากงาน ทั้งเพื่อนร่วมงานก็ดี หัวหน้างานก็ดี หรือภาระงานก็ดี ลองปรึกษาหรือหารือกับผู้บริหารองค์กรในการปรับเปลี่ยน หรือปรึกษากับ เอช อาร์ ก็ได้ ในทางที่เป็นไปได้มากที่สุด ซึ่งเขาอาจจะให้คำแนะนำที่ดีกับเรา หรือช่วยโยกย้ายเราไปตำแหน่งอื่น ที่มันทำให้เราลดภาระความเครียด จากการที่เราต้องเจอกับคนที่เราไม่ถูกใจหรือคนที่ทำให้เราเครียดได้ หรือถ้าเกิดความเครียดเกิดจากครอบครัว ก็ลองจับมือกันไปหานักจิตวิทยาดู หรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบำบัด ครอบครัว ในการหาทางออกร่วมกันเพื่อความเครียด และถ้าเกิดความเครียดเกิดจากเรื่องเงิน ก็สามารถขอรับการปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน หรือลองทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อวางแผนชีวิตก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน พัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวเองนอกจากจะเป็นการทำให้เราเติบโตทางสติปัญญาแล้ว ยังสามารถทำให้เราพักรบจากศึกต่างๆ ที่ทำให้เราเครียด เช่นงาน เพื่อนร่วมงาน หัวหน้างาน และยังสามารถทำให้เราได้ผ่อนคลายด้วยการเปลี่ยนบรรยากาศ เกิดไอเดียใหม่ๆ ในการรับมือกับปัญหาที่เข้ามา มีแนวทางการวางแผนชีวิตที่สร้างสรรค์ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยให้เราผ่อนคลายความเครียดลงไปได้มาก เจ็ด มองโลกในแง่บวก ต่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกร้ายกับเรา แต่เราก็ไม่ควรไปซ้ำเติมด้วยการใจร้ายกับตัวเอง ซึ่งนักจิตวิทยาแนะนำว่าการมองโลกในแง่บวก หรือการหามุมที่ดีของเหตุการณ์ต่างๆ เป็นการแสดงความใจดีกับตัวเองใน